สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกับช่องของเรา ที่นี่คือจุดที่คุณจะได้ข่าวคริปโตจริงจัง วิเคราะห์ลึกทุกมิติก่อนใคร ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ เพราะทุกข่าวสำคัญอาจเปลี่ยนเกมการลงทุนของคุณได้แบบไม่ทันตั้งตัว วันนี้เราจะมาดูประเด็นใหญ่ที่สุดของ XRP ที่กำลังถูกจับตามองณเวลานี้ นั่นคือ Rex Osprey XRP Hybrid Spot ETF ว่าอะไรคือมัน แตกต่างยังไง มีผลต่อตลาดอย่างไร และนักลงทุนควรมองอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากบริษัท Rex Shares และ Osprey Funds ประกาศว่าจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ETF ที่อ้างอิงกับ XRP เดิมทีมีกำหนดเปิดตัววันที่ 12 กันยายน 2025 แต่ล่าสุดมีข่าวสำคัญว่าเลื่อนออกไปเป็น 18 กันยายน 2025 ชื่อเรียกโดยทั่วไปคือ Hybrid Spot ETF เพราะโครงสร้างมันไม่เหมือน Spot ETF ที่เคยผ่านมือกับ Bitcoin หรือ Ethereum มาก่อน จะมีส่วนที่อ้างอิงตลาดจริง Spot XRP แต่บางส่วนอาจใช้ Derivative ETF อื่น หรือ Subsidiary โครงสร้างเฉพาะตามกฎที่เกี่ยวข้อง เพื่อเข้าใจว่า Hybrid Spot ETF ของ XRP มีนัยยะสำคัญยังไง เราต้องทบทวนว่า Spot ETF ของ Bitcoin และ Ethereum เป็นอย่างไร Spot Bitcoin ETF ที่ได้รับการอนุมัติในสหรัฐ มักจะถือ Bitcoin โดยตรงในฐานะสินทรัพย์หลัก ผู้ถือกองทุนมี exposure ตรงไปยังราคาตลาด Spot ของ Bitcoin Ethereum Spot หรือ Future และ ETF อื่น ๆ มีโครงสร้างที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการถกเถียงเรื่อง staking derivative exposure ผ่านพันธมิตรรอง subsidiary โครงสร้างเฉพาะตามกฎที่เกี่ยวข้อง ยันน3 รายละเอียดของ Rex Osprey XRP Hybrid Spot ETF นี่คือสิ่งที่เรารู้จนถึงตอนนี้ และสิ่งที่ยังไม่ชัด อยู่ในโครงสร้างกฎหมาย Investment Company Act 1940 กฎหมาย RO Act 40 ซึ่งแตกต่างจากโครงสร้างภายใต้บางกฎหมายอื่น ๆ ที่ใช้ใน ETF Spot แบบเต็มรูปแบบของคริปโตบางตัว ผ่านช่วงการรีวิวจำนวน 75 วันโดย SEC โดยไม่มีการคัดค้าน no objections during review มีการเลื่อนวันเปิดตัวจาก 12 กันยายน เป็น 18 กันยายน 2025 โครงสร้างไฮบริด นอกจากจะถือ XRP โดยตรงแล้ว ยังอาจมีการใช้ derivatives ETF อื่น หรือส่วนที่จัดอยู่ใน subsidiary ของ Cayman Islands เพื่อให้ตรงกับข้อกำหนดภาษีและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่ยังไม่ชัด สัดส่วนที่แน่ชัดว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ที่จะเป็น Spot XRP Derivatives Subsidiary INL ต่างๆ ค่าธรรมเนียมและโครงสร้างภาษีที่แท้จริง ว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อรวมทุกส่วน ผลตอบแทนที่จะได้รับจากการถือ ETF นี้ เมื่อเทียบกับถือ XRP โดยตรง หรือผ่าน Exchange ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ Derivative หรือ Exposure ผ่านตัวกลาง เหตุผลที่มีการเลื่อนวันเปิดตัว แม้ข้อมูลส่วนใหญ่จะบอกว่า SEC ผ่านการรีวิวแล้วไม่มีการคัดค้านในช่วง 75 วันตามกฎหมาย Act 40 แต่ก็มีเหตุผลบางประการที่ทำให้การเปิดตัวถูกเลื่อนออกไป เหตุผลทางด้านการจัดการภายในหรือการปรับโครงสร้าง บางข่าวระบุถึงเรื่องการเตรียมการภายในฝ่ายกฎหมาย ภาษี และหน่วยงานกำกับดูแล ที่อาจอยากให้มั่นใจในรายละเอียดก่อนเปิดตัวจริง การรอให้สภาพตลาดเอื้อต่อการเปิดตัวดีกว่า นักลงทุน สภาพคล่อง ความสนใจ และ sentiment ตลาดโดยรวมอาจมีผลต่อการเลือกวันเปิดตัวที่เหมาะสมมากขึ้น การเปรียบเทียบกับ ETF ตัวอื่น ๆ ของ Rex Osprey เช่น DOGE Dogecoin ETF ที่ก็มีการเปิดตัวในช่วงเดียวกัน หรือ delay บ้างตามสถานการณ์ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนและผู้ที่ติดตามวงการควรเข้าใจ นี่ไม่ใช่ Spot ETF เต็มรูปแบบในเชิงที่ถือ XRP โดยตรงทั้งหมด เหมือน ETF Bitcoin Spot ที่ผ่านมา ไฮบริดหมายถึงมีองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย แต่ก็ถือเป็นก้าวแรกทางกฎหมายและการยอมรับสำหรับ XRP เป็นการเปิดช่องทางให้คนทั่วไป นักลงทุนสถาบันสามารถเข้าถึง XRP ผ่านผลิตภัณฑ์ ETF ที่ได้รับการจดทะเบียน ถูกกฎหมาย และอยู่ในโครงสร้างกฎหมายที่รู้จัก RO Act 40 สำหรับบางสถาบัน ความเสี่ยงที่เกิดจากเรื่อง derivative exposure ผ่านตัวกลาง ความคลุมเครือเรื่องโครงสร้างภาษี อาจทำให้ลังเลก่อนเข้าเนื้อยักษ์ของพอร์ตลงทุนใหญ่ ๆ ผลกระทบต่อนักลงทุนและตลาด ในระยะสั้น เก็งกำไรก่อนเปิดตัว Pre-launch speculation ทำให้ราคา XRP มีแรงขึ้นก่อนการเปิดตัวจริงของ ETF นักลงทุนอาจเข้าใจผิดว่าเป็น Spot ETF แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจสร้างความคาดหวังสูงเกินจริง ถ้าหากเปิดตัวแล้ว Sentiment ไม่ได้ตาม อาจมีแรงขายทำกำไรทันที ในระยะกลางถึงยาว ถ้าโครงสร้างไฮบริดได้รับการยอมรับและใช้งานจริง อาจมีเงินสถาบันไหลเข้ามามากขึ้น เนื่องจาก ETF ทำให้การเข้าถึง XRP ง่ายขึ้น ผ่านงบประมาณเงินลงทุนดั้งเดิม และ brokerage account ถ้าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่มีลักษณะ Spot หรือใกล้ Spot ที่มีความชัดเจนมากขึ้น ได้รับอนุมัติ เช่นไฟล์ภายใต้ Act 33 หรือ Spot แบบที่ถือสินทรัพย์จริงทั้งหมด นั่นจะเป็นการเสริมแรงให้ XRP ได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้น ความเสี่ยงที่ต้องระวัง นักวิเคราะห์เตือนหลายจุดที่อาจทำให้เกิดผลตรงกันข้าม ความคาดหวังที่สูงเกินไป ถ้าตลาดคิดว่าเป็น Spot ETF แบบเต็มรูปแบบ แต่จริงๆ Hybrid อาจนำไปสู่ความผิดหวัง การใช้ derivatives และ exposure ผ่านตัวกลาง อาจทำให้ผลตอบแทนไม่สะท้อน XRP Spot Price แบบเต็มที่ เรื่องภาษีและกฎหมาย ถ้าการจัดการภาษีของ subsidiary หรือ derivative มีเงื่อนไขที่ไม่ดี อาจลดผลประโยชน์นักลงทุน ในขณะที่เปิดตัว อาจมีความผันผวนสูง ราคาขึ้นเร็วหรือปรับลงเร็วถ้านักลงทุนขายทำกำไร วิเคราะห์เชิงราคา XRP ปัจจุบัน ราคาของ XRP ได้มีการเคลื่อนไหวขึ้นก่อนวันเปิดตัว เนื่องจากความคาดหวังของตลาดและข่าวเกี่ยวกับ ETF มีการตั้งเป้าหมายระดับแนวต้าน และแนวรับทางเทคนิคเช่น แนวต้านที่ราวๆ 3.40 ดอลลาร์ ราวๆ 4.50 ดอลลาร์ในระยะต่อไป ถ้าทำ Breakout ได้จริง ถ้าเปิดตัวแล้วมีการไหลเข้าเงินจำนวนมาก ราคามีโอกาสพุ่งขึ้นทันที แต่ถ้าเปิดตัวแล้ว sentiment ไม่ได้ตาม หรือตลาดตีความผิด อาจเกิดแรงขายหลังเปิดตัว แล้วราคาปรับตัวลง มิติของอนาคต จะเป็นสะพานสู่ Spot ETF เต็มรูปแบบหรือไม่ Hybrid Spot ETF ของ Rex Osprey อาจเป็นกรณีทดลอง หรือจุดเริ่มต้นของตลาดที่จะเปิดรับผลิตภัณฑ์ที่อ้างอิง XRP ได้ใกล้ชิด Spot มากขึ้น ถ้าผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ยื่นฟอร์ม Under Act ที่เหมาะสม เช่น ที่หลาย ๆ บริษัทมีอยู่แล้ว ได้รับอนุมัติ เช่น ไฟล์ภายใต้ Act 33 หรือ Spot แบบที่ถือสินทรัพย์จริงทั้งหมด นั่นจะเป็นการขยายทางเลือกให้นักลงทุน นโยบาย SEC เรื่องการกำกับดูแล Crypto ETFs Disclosure Regulatory Framework มีบทบาทสำคัญมาก ว่าจะทำให้ตลาด Spot Crypto ETF โปร่งใสและปลอดภัยขนาดไหน บทสรุปเน้นย้ำ Rex Osprey XRP Hybrid Spot ETF เป็นข่าวใหญ่มากสำหรับวงการ XRP และตลาดคริปโตโดยรวม มันคือก้าวแรกที่สำคัญในการเชื่อม XRP เข้ากับโลกของ ETF ที่ได้รับการยอมรับทางกฎหมาย แต่ Hybrid ไม่ได้แปลว่า Spot ETF เต็มรูปแบบ นักลงทุนต้องเข้าใจโครงสร้างของมันให้ชัดเจน ราคาของ XRP อาจได้รับแรงหนุนจากความคาดหวัง และการไหลเข้าจากนักลงทุน แต่มาพร้อมกับความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะการตีความที่ผิด และความผันผวนหลังเปิดตัว หลังจากคลิปนี้ผมอยากเตือนทุกท่านว่า การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูงเสมอ ถึงแม้ ETF จะช่วยลดอุปสรรคบางอย่าง เช่น การถือครองโดยตรงผ่านโบรกเกอร์ภายใต้กฎหมายที่ชัดเจน แต่ความผันผวน โครงสร้างทางกฎหมาย ค่าธรรมเนียม และการตีความตลาด ยังคงเป็นปัจจัยที่คุณควรเผื่อใจไว้เสมอ ช่องของเราไม่ได้นำเสนอข่าวเพื่อชักชวนให้ลงทุน แต่อยากให้คุณมีข้อมูลครบถ้วน ใช้ประกอบการตัดสินใจของตัวเอง